คบกันมา 7-8 ปี กลับมาแพ้ใครก็ไม่รู้ที่มารู้จักทีหลังเราเพียงแค่ 7-8 วัน หลายๆ คนเคยได้ยินประโยคนี้บ่อยๆ อยากรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร จริงๆ เราไม่ได้แพ้นะครับ จริงๆ แล้วมันเกิดจากการหมดรัก หมดรัก รู้ไหมสาเหตุของการหมดรักมาจากอะไร มาจากการหมดหวัง มาจากการหมดหวัง ทั้งที่แต่ก่อนรักกันมาก อะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ๆ ก็มันเกิดจากสะสมทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทั้งที่แบบ ก็คือเอาง่ายๆ คือตอนแรกเขายังมีความหวังอยู่ไง เขายังมีความหวังอยู่ว่า บางคนอาจจะหวังว่าอะไรจะดีขึ้นอย่างเงี้ย หมายถึงว่าหวังว่าทุกเรื่องนะ อาจจะเป็นเรื่องการเงิน หวังว่าต่อไปเราจะดีขึ้นนะ หรือไม่ก็บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องความเจ้าชู้ หวังว่าต่อไปเขาจะเลิกเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ย บางคนทะเลาะแบบทุบตีแฟนอะไรแบบเนี้ย เคยได้เห็นตามข่าวบ่อยๆ แล้วก็เขาก็ยังไม่เลิกกัน แล้วก็เพราะยังมีความรักอยู่ไง ทำไมมีความรัก เพราะเขายังมีความหวัง เขามีความหวังว่าสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งแฟนเขาจะดีขึ้น แฟนเขาจะไม่ตบตีเขาอะไรประมาณนี้ เขายังมีความหวังอยู่ เขาก็เลยยังไม่เลิก หลายๆ คนสงสัย เอ๊ะ ขนาดทุบตีอะไรขนาดนั้น ยังไม่เลิกอีกเหรอ ที่เขาไม่เลิกเพราะเขายังมีความหวังอยู่ แต่วันไหนที่เขาไม่เลิกเพราะว่าเขายังมีความหวังอยู่ แต่วันไหนเลิกกันปุ๊บ แค่นั้นแหละ เท่ากับว่ามันหมดแล้ว หมดสิ้นแล้วความหวัง ก็คือไม่มีความหวังอะไรแล้ว มันจบ คือแต่ก่อนที่เคยหวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ทีนี้เขาหมดแล้ว เขาคิดว่ามันจบแล้ว มันสุดแล้ว มันสุด นั่นแหละถึงเลิกกัน แล้วทีนี้พอเรามาเห็นอีกทีนึง เหมือนกับไปเจอ เหมือนกับคนที่คบกันตั้ง 7-8 ปีแล้วมาแพ้คน 7-8 วัน จริงๆ ไม่ได้แพ้ จริงๆ เขาหมดสิ้นความหวังแล้ว เขาสะสมทีละนิดทีละนิด พอมาเจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนที่ตอบโจทย์ เขาก็จะไป อะไรประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สาเหตุหลักเลยก็คือหมดหวัง สวัสดีครับ